กระเทียมของเล็กๆที่แม่เก็บด้วยความตั้งใจ กระเทียมแม่ว่าเป็นของเล็กๆที่ขาดไม่ได้ในครัว จะผัดจะต้มจะยำมันก็ต้องมีกลิ่นกระเทียมคอยนำอยู่เสมอ แต่บางทีซื้อมาเยอะเกินไปเก็บไม่ดีพอเปิดถุงอีกทีขึ้นราแล้วก็ต้องทิ้ง แม่เลยลองหาวิธีใหม่ที่จะเก็บกระเทียมไว้ใช้งานได้นานขึ้น แบบที่ไม่ต้องปอกทุกครั้งไม่ต้องหงุดหงิดตอนเจอเปลือกแห้งๆ แม่เริ่มจากการแกะกระเทียมออกจากหัว แล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยหัวไหนดีเก็บไว้หัวไหนช้ำก็แยกทิ้ง จากนั้นแม่เอาไปสับหยาบๆหรือบดละเอียดก็ได้ แล้วแบ่งใส่ถุงซิปเล็กๆหรือถาดทำน้ำแข็งก็ได้เลย ถ้าอยากให้หอมแบบผัดเร็วแม่จะผสมน้ำมันพืชลงไปนิดนึง แล้วซีลหรือปิดฝาให้สนิทแช่ช่องฟรีซไว้ เวลาจะใช้แค่แกะออกมาตักไม่ต้องเสียเวลาปอกใหม่ กลิ่นก็ยังหอมอยู่เหมือนเดิม วิธีนี้แม่ใช้มานานแล้ว กระเทียมอยู่ได้นานเป็นเดือนไม่บูดไม่เหม็นไม่เสียของ และที่สำคัญมันช่วยให้แม่ไม่ต้องเสียเวลาในวันที่เหนื่อย เพราะแม่รู้ว่าในทุกหยดน้ำมันที่ผัดกระเทียม มันมีทั้งความหอมและความตั้งใจซ่อนอยู่เสมอค่ะ เก็บพริกสดให้ได้นานง่ายกว่าที่คิด เคยไหมคะ ซื้อพริกสดมาครั้งละเยอะๆใช้ไม่ทันก็เน่าเหี่ยวหรือขึ้นรา วันนี้แม่มีวิธีง่ายๆในการเก็บพริกให้สดได้นานหลายเดือนถึงเป็นปีเลยก็ยังได้ค่ะ เริ่มจากล้างพริกให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งสนิทเลยนะคะ ห้ามมีน้ำติดเด็ดขาด เพราะน้ำคือศัตรูของความสด จากนั้นเตรียมขวดแก้วสะอาด จะนึ่งฆ่าเชื้อหรือลวกน้ำร้อนแล้วผึ่งให้แห้งก็ได้ค่ะ พอขวดแห้งดีแล้ว เราจะเอาทิชชู่ซับน้ำอย่างหนาๆรองก้นขวดไว้ เพราะมันจะช่วยดูดความชื้นที่สะสมทำให้พริกไม่ขึ้นรา พอพริกแห้งดีแล้วก็ค่อยๆเรียงพริกใส่ลงไปในขวด อย่าอัดแน่นเกินไปนะคะ ให้มีช่องว่างให้อากาศไหลเวียน เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทแล้วนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา อย่าใส่ช่องฟรีซนะคะเดี๋ยวพริกจะช้ำ แค่นี้เองค่ะ แม่ทำแบบนี้พริกแดงก็ยังแดงพริกเขียวก็ยังสดไม่เหี่ยวไม่เน่า เปิดขวดมาทำกับข้าวทีไรก็เหมือนได้พริกใหม่ทุกครั้งเลย ความลับของแม่บ้านอยู่ที่ความแห้งกับความสะอาด ใส่ใจแค่นิดเดียวประหยัดได้เป็นเดือนค่ะ กล้วยหอมหอมได้อีกหลายวัน ถ้าแม่รู้จักห่อหัวใจเขาไว้ กล้วยหอมลูกสวยๆสีเหลืองทอง มันหอมมันหวาน ใครได้กลิ่นก็ต้องอยากกินสักคำ แต่แม่รู้ดีกล้วยหอมก็เหมือนใจคน บอบบางเปลี่ยนเร็ว ซื้อวันนี้พรุ่งนี้บางทีก็เริ่มมีจุดดำๆแล้ว แม่เคยซื้อมาแขวนไว้ในครัว พอผ่านไป2 วันกล้วยเริ่มงอคอ บางลูกช้ำบางลูกดำทั้งเปลือก กินไม่ทันก็ต้องทิ้ง เสียดายของเสียดายเงิน เสียดายรอยยิ้มของลูก วันหนึ่งแม่ไปอ่านเจอเคล็ดลับง่ายๆ เขาบอกว่าให้ห่อ ตรงก้าน ของกล้วยด้วยพลาสติกแรปหรือใช้อลูมิเนียมฟอยล์ก็ได้ เพราะตรงก้านนั่นแหละ คือหัวใจของการสุก ถ้าเราห่อไว้แน่นๆ มันจะช่วยชะลอการปล่อยก๊าซที่เร่งความสุก กล้วยจะไม่ดำเร็วไม่เละไว อยู่ได้นานขึ้นอีกหลายวัน แม่ลองทำดูห่อก้านแน่นๆ แยกเป็นหวีเล็กๆ วางไว้ในที่แห้งไม่โดนแดดไม่อับชื้น ผ่านไปหลายวันกล้วยยังสดยังหอมยังน่ากินเหมือนวันแรก บางอย่างในชีวิตก็แค่นั้น แค่รู้จักห่อไว้รักษาไว้ กล้วยหอมลูกเล็กๆ ก็เก็บได้นานขึ้น เหมือนรอยยิ้มเล็กๆ ในบ้านที่แม่พยายามรักษาไว้ทุกวัน